ดีค่ะยินดีต้อนรับสู่บ้านหัตถเศรษฐีนะคะก็เป็นการมาสักลายมือครั้งแรก
ใช่ครับ
ตัดทำไมถึงตัดสินใจมาสักลายมือคะ
อ่าไปเห็นลายมือของน้องที่ทำงานที่แผนกข้างๆกันนะครับ
อือฮึ
ก็เห็นลายมือน้องเขาว่าเอ้ยทำไมเอาปากกาแดงมาเขียนที่ฝ่ามือตัวเองน้องก็เลยบอกว่าไม่ใช่อันนี้ก็คือไปทำไปสักลายมือมาบอกว่าของมาจากบ้านหัตถเศรษฐีสักชุดแรกก่อนคือชุดถุงเงินแล้วก็เลยถามน้องว่ามีรายละเอียดไหมที่ขอรายละเอียดหน่อยจะเป็นลิงก์ของ
อือฮึ
ไลน์ก็ได้หรือว่าของ Facebook ก็ได้น้องก็เลย
อือฮึ
อ่าส่งอันดับแรกก็คือไปเปิดเพจก่อนเออให้เราไปกดกดติดตาม
อือฮึ
แล้วน้องก็บอกว่าที่เขาไปสักมา คือเขาปังเรื่องการงาน
งานดี
งานดีงานเข้าตลอดยอดที่น้องเขาทำ อ่า เดือนละ ยอดที่กำหนดประมาณสองแสนคือน้องทำเป้าแตกตลอด
อือฮึ
มีลูกค้าเจ้าใหญ่มาเหมาสีทีละสามสิบสี่สิบถัง เหมาไป
ได้งานใหญ่จริงๆใช่ไหม
ใช่ครับเป็นงานโครงการก็เลยถามน้องว่าทำยังไงพี่ถึงจะได้อ่าเป็นแบบนี้บ้าง
อ่าฮะ แบบนี้
น้องก็น้องก็เลยให้อ่าไปกดตามตามเพจมา
อ่าฮะ
ที่แรกก็ไปดูโอ้ยอยู่ไกลอยู่ราชบุรีเอ้ยเราแล้วเราจะไปยังไงก็เลยแบบ
อ่าฮะ
อ่าอีกสองสามวันมาน้องก็ส่งลิงก์ส่งลิงก์เข้าอ่าของไลน์กลุ่มมาให้
อ่าฮะ
ก็เลยเห็นเห็นแล้วทีนี้อ่าก็เลยไปขอไปจองอ่าไอ้ที่จองคิวนี่คือผมจองในเพจ
อ่าฮะ
จองในเพจบอกว่าอ่าขอจองวันที่หก
อ่า
ผมไปจองก่อนก่อนที่จะดูวันหยุดตัวเองแล้วทางทางเพจยืนยันว่าอ่าวันที่หกได้
อ่าฮะ
ก็เลยกลับไปดูวันหยุดตัวเองอ้าววันหยุดได้วันที่หกด้วยพอดีเป๊ะเลย อ่าก็เลยแบบ
เลิกงามยามดี
เลิกงานอย่างนี้ก็เลยแบบเออนั้นก็เอาวันที่หกแล้วกันก็เลยแบบนั่นขอจองทางเพจก็บอกขอชื่อนามสกุลก็เลยบอกอ่าส่งชื่อนามสกุลไปเพจก็เลยตอบกลับว่าได้คิวที่ลำดับที่แปดสิบสาม อ่าก็เลยแบบอ่าถ้างั้นตกลงจะมาเลยเพราะว่าถ้าหากพลาดครั้งนี้แล้วผมก็คิดว่าผมน่าจะพลาดอีกนานเพราะกว่ากว่าจะวนกลับมาอีก
ไม่ เป็นเดือนอะ
กว่าจะวนกลับมาอีก
แล้วน้องเขายอดขายดีเลย
ยอดขายดีครับ
พี่เห็นพี่เห็นจริง
เห็นครับทำงานอยู่แผนกข้างๆกัน เพราะว่าน้องอ่า ล่าสุดสีออกไปเกือบไปเกือบร้อยถังเป็นโครงการใหญ่ที่มาเอาไป
ๆโชคดี
โชคดีครับ
ก็นะขอให้พี่สมปรารถนานะเจอลูกค้าชุดใหญ่ยอดแตกยอดปังนะคะโบนัสขึ้นเงินเดือนขึ้นนะคะมีโชคมีลาภเราจะได้เจอกันนะคะขอให้ความตั้งใจที่เดินทางมาเจอเนี่ยต่อยอดกลับไปร้อยเท่าพันทวีนะคะสิ่งดีๆจะเข้ามาอยู่ในมือพี่พร้อมกับเส้นลายมือเศรษฐีนะคะขอให้พี่จงโชคดีนะคะ
ครับนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ